เบิ่งครับบรรยากาศมื้อนี้ นอนผู้เดียว มื้อนี้ได้นอนผู้เดียวอีหลี ผมอยู่ผู้เดียวเลยมื้อนี้ หมู่หนีกลับหมด อาจารย์แม็กกี้ก็บ่อยู่ น้องแบงก์ก็บ่อยู่ แม้กระทั่งห้องข้างข้างครับ ผู้ใหญ่ลีเพิ่นก็บ่อยู่ เหงาเลยครับมื้อนี้เงียบเลย บรรยากาศเงียบกริบ สิว่าสบายหูบ่ก็บ่ครับ เหงามากกว่า เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง แต่เก่ารองเท้าเต็มหน้าห้อง มื้อนี้ฮอดบ่แต่บ่มีคนอยู่นำ แต่เก่าเข้ามาก็สิเห็นอาจารย์แม็กกี้นอนอยู่นี่ล่ะครับ เออ เข้ามาเพิ่นก็สินอนอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็นอนกวนอยู่นี่ล่ะยามมื้อคืน ยามวันเทิงยามวันยามคืนเพิ่นนอนอย่างเดียว ผมก็สินอนอยู่ข้างเพิ่น ของก็สิเต็มห้องอยู่ครับ แต่ก่อนนี่ก็สิมีเทิงแอมเทิงอันนั้น น้องแบงค์เพิ่นก็สินอนอยู่ข้างนอก บรรยากาศ เพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นอยากเสพบรรยากาศเย็นเย็นเพิ่นก็นอนข้างนอก ข้างหลังก็สิเป็นทุ่งนาครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายยามมื้อเช้าให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ก็ ช่วงแลงก็เย็นดีอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเงียบเงียบเหงาเหงาจั่งใดบ่รู้ บ่มีคนให้หยอกให้กวน ทางพู้นเพิ่น พู้นล่ะทางบ้านบอส ป๊าดเงียบคัก สรุปแล้วอยู่ห้องพักอยู่โดมนี่ก็สิมีแต่ห้องผม ห้องผมแล้วก็ห้องพ่อแหลมกับแม่นุ่ยอยู่สองห้อง ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง โอ้ เงียบเลย บ่มีคนให้กวนเลยบัดนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อยู่ที่โดมสาวน้อย ก็หลังจากที่มื้อคืนนอนผู้เดียวมาก็เงียบเหงา นอนหลับหลับตื่นตื่น ก็เลยตื่นแต่เช้า ตื่นมาว่างหั้นเห็นพ่อใหญ่แหลม เพิ่นว่าเพิ่นสิไปอัดบั้งไฟว่าซั้นมื้อนี้ ทางใดบุ แต่ว่าคนพาไปอยู่ไสบุบัดนี้พ่อใหญ่ลี โอ้ เพิ่นตื่นแต่เช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเบิ่ง ทางเรือนหลังนั้นคือสิทันได้พากันตื่นดอกติเนาะ ก็สิเงียบ พูดอยู่ผู้เดียวอะ เบิ่งบรรยากาศหลังห้อง ก็สิเป็นทุ่งนา อากาศเย็นดีครับยามมื้อเช้า ผู้ใดนั่น แหม เพิ่นตื่นแต่เช้าครับ บรรยากาศหกโมงเช้า ยังเงียบอยู่เลยครับ แต่ว่าคนที่ตื่นเช้านี่ มีอยู่ผู้เดียว ตื่นก่อนผมอีกต่างหาก พู้นน่ะ คันตื่น ตื่นเช้าแบบนี้นี่เพิ่น เพิ่นต้องมีกิจกรรมมีภารกิจอิหยังที่ต้องเฮ็ดแน่นอน เห็นท่อวางหั้น น่าสิเป็นท่อบั้งไฟแท้แน่นอนครับ จั่งใดก็รอติดตามเพิ่นโลด มันคักเรื่องบั้งไฟนี่ บ่ธรรมดาอีหลี